เดือดมาก ใหม่สุคนธวาฟาดหลังโดนโยงครูกายแก้วจนทัวร์ลง จู่ๆก็โดนโยงประเด็น ครูกายแก้ว สำหรับใหม่สุคนธวา ที่มีเพจหนึ่งนำข่าวในอดีตของแม่ที่แพ้ท้องมาโพสต์อีกครั้ง พร้อมข้อความระบุว่า ร่างทรงครูกายแก้วประทับ ล่าสุดสาวใหม่โพสต์เดือดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดเมสุคนบอกว่า เดี๋ยว แม่ไปเกี่ยวอะไรด้วย มั่วนะคะ และเพจนี้ก็เอามาเขียนแคปชั่นแบบนี้เพื่อ เอาอันนั้นมาผสมอันนี้มั่วไปหมด ต้องการแต่ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ไลค์แชร์เยอะด้วยแม่เสียหายมากค่ะ คนมาด่าแม่เยอะมาก ในภาพนี้คือภาพเก่าสามปีที่แล้วตอนท้องคนแรกค่ะ แล้วช่วงนั้นคือแม่แพ้ท้องแม่เคยให้สัมไปค่ะ แต่แม่ไม่ได้กินหมานะคะ ไม่ได้ทำค่ะ คนท้องอะค่ะ คุณมันแพ้ไปหมดบางคนอยากกินไรแปลกๆยางรถยนต์ ดินหินทรายกรวดของที่กินไม่ได้คนท้องมันก็อยากกินแต่เขาไม่ได้ทำกันหรอกค่ะ อีบวกไอ ที่ไม่เคยแพ้ท้องก็สักแต่พูดไม่รู้เรื่องตั้งสตินะคะ คุณแม่ไม่ได้กินนะคะ รู้เรื่องชัดเจนเนอะ แต่อย่าเอามาเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวตอนนี้เลยค่ะ จะอ่านอะไร ก็ฉลาดเชื่อกันหน่อยนะคะ และมีโตรระกะความคิดกันนิดนึง ถ้าไม่รู้เรื่องแชร์เม้นด่าแม่กัน แม่จะฟ้องให้หมดอย่ารีบลบกันนะ แคปไว้แล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครูกายแก้วมีจริงไหมไม่รู้ไม่ลบหลู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่อย่าให้แม่กลายร่างจบนะโมมา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เดรกหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่แม่จะเดรกหัวไอ้คนเม้นมั่วมั่วแน่